สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็วันนี้มารีวิวนะชุดสี่คูณสี่นะชุดนี้สี่คูณสี่นะครับเบสสิบแปดนิ้วนะออเดอร์หกนะชุดนี้ไม้อัดแท้เลยนะชุดนี้นะเบสสิบแปดนิ้วไม้อัดแท้นะเบสคงปั๊มนะเป็นเบสตัวเริ่มต้นนะแต่ว่าในชุดไม้อัดแท้นะครับชุดนี้ไม้อัดแท้ไม้อัดแท้กันน้ำกันฝนได้เลยนะครับมาพร้อมกับตู้ออเดอร์หกนะครับผมสีระเบิดนะสีระเบิดเม็ดๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะตู้กลางแหลมสิบสองนิ้วนะแหลมจรวดใหญ่ชุดนี้จะเป็น Storm Sound System ทั้งเซตนะฮะไม่ว่าจะเป็นดอกนะครับผม power นะครับสองตัวแล้วก็ pre หนึ่งตัวนะชุดนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับชุดนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะ สามหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับเบสสี่นะสิบแปด สี่นะกลางสี่นะลั่นทุ่งแน่นอนนะอ่ะเราได้ตู้อย่างละสี่ละมาดูว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะเครื่องปรุงเราจะมีอย่างเดียวนะตัวนี้เป็น pre Storm นะครับเก้าห้าห้านะบลูทูธ ยู เอส บี นะครับ บลูทูธ ยู เอส บี ใช้ไมค์ได้มี Echo ร้องเพลงได้เลยนะครับสำหรับชุดเริ่มต้นนะฮะแล้วก็ power นะฮะ power เราให้เป็นซีรีส์รุ่นใหม่ล่าสุดของเราเลยนะซีรีส์ เค เอ็กซ์ นะ เค เอ็กซ์ หกร้อย ตัวนี้รับหน้าที่ขับกลางข้างละสองดอกนะกลางแหลมข้างละสองนะกลางซ้ายกลางขวานะครับผมแล้วก็ เค เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย รับหน้าที่ขับเบสข้างละสองใบนะสิบแปดนิ้วก็คือเป็นตัวเริ่มต้นแล้วกันนะฮะใช้คำว่าอ่างบประมาณจำกัดนะครับก็ใช้รุ่นนี้เลย สามหมื่นเก้าพัน บาทนะเบสสี่นะกลางสี่นะครับผมแล้วก็ สายลำโพงต่อด้านหลังจะเป็นสาย วี ซี ที นะฮะพร้อมสเปคคอนแยกสีอย่างชัดเจนนะสีน้ำเงินนะเป็นเบสนะเราต่อแท่นล่างนะเป็นเบสมานะครับมาหาเบสแล้วก็พ่วงไปเบสอันนี้ต่อหนึ่งข้างนะครับข้างที่สองนะก็เป็นเบสต่อเบสนะฮะพ่วงไปหาเบสนะก็จะเป็นสี่ดอกนะเสียงกลางก็เหมือนกันทำเหมือนกันนะกลางและแหลมกลางจะเป็นสีแดงนะสาย วี ดี ที เราให้ไปสิบเมตรนะครับแล้วก็สายพ่วงอีกสี่เส้นนะครับนี่ดูดูดูทรงตู้เสียงกลางเรานะก็จะประมาณนี้เลยนะตู้เสียงกลางเรา นี่ครับทรงสวยเลยนะครับตู้เสียงกลางของเรานะครับผมก็ ชุดนี้จบให้ สามหมื่นเก้าพัน บาทอันนี้ราคาไม่รวมค่าจัดส่งนะครับนี่จุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับผมก็ มาสามารถมาเลือกมาจองมาดูได้นะฮะว่าอยากได้งบแบบไหนนะหมื่นกว่าบาทก็ได้ชุดสิบห้า สองดอกนะฮะ สองหมื่นกว่าบาทก็ได้สิบแปด สองดอกนะครับ สามหมื่นกว่าบาท สี่หมื่นกว่าบาทก็ได้สิบแปด สี่แล้วเราก็ยังมี แปดหมื่น เก้าหมื่นแสนนะฮะเรารับจัดทุกชุดเลยทุกงบเลยนะอันนี้แล้วแต่ลูกค้านะฮะอันนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทก็คืองบกลางๆนะฟังได้รับงานได้นะฮะลองเล่นทำเพลงได้หรือใครอยากจะได้ อ่า เพิ่มเป็น mix นะมีปลั๊กไฟมีไมค์ลอยมี mix ก็อาจจะจบอยู่ สี่หมื่น กว่าบาทนะฮะก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับก็เปลี่ยน pre นะเป็น cross นะฮะเพิ่ม mix หนึ่งตัวนะฮะเพิ่มไมค์ลอยหนึ่งตัวนะอาจจะจบอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน อันนี้ผมประมาณนะประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ก็ลองเล่นทำเพลงได้แล้วนะครับก็ใครชอบแบบไหนก็ลองจัดไปแบบนั้นแล้วกันคือชุดอย่างนี้เราก็อยู่ที่ลูกค้านะครับมีความต้องการของลูกค้าอ่ะพอเราบอกว่าประมาณนี้ สามหมื่นเก้าพัน อ่าเดี๋ยวลูกค้าก็บอกว่าพี่มีสัก สามหมื่นห้าพัน ไหมมี สามหมื่น ไหมอันนี้ต้องคุยรายละเอียดกันนะฮะรายละเอียดเราอ่าก็ต้องจัดให้ตามงบลูกค้าด้วยนะครับผมอยากได้แบบไหนก็จัดได้แบบนั้นเลยดูครับสีระเบิดของเรานะตะแกรงนะครับเรากั้นหมดเลยนะครับหนูไม่เข้าแน่นอนนะชุดนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทยังไม่มีเจ้าของนะครับสั่งกันมาได้เลย งานตู้ เนี่ยแหลมจรวดห้าร้อยวัตต์นะดอกกลางสามร้อยเวทไอ้ร้อยวัตต์นะแล้วดอกเบสพันวัตต์นะดูงานสีระเบิดของเรานะไม้อัดแท้สีระเบิดของเราดูฮะสีของเราเป็นเม็ดนะใช้ อีพ็อกซี่โคทานะพ่นนะแห้งแล้วก็จะแข็งเป็นเม็ดเม็ดเลยนะจะเห็นเป็นเม็ดได้เลยนะฮะนี่ครับลองซูมตู้นะซื้อตู้ที่ร้านไหนนะฮะลองดูซูมตู้เข้าไปแบบนี้นะครับว่าเป็นเม็ดไหมนะหรือว่าเป็นแบนๆนะฮะเป็นแค่เหมือนสีระบายสาดใส่แค่นั้นนะครับอันนั้นไม่ได้มาตรฐานตู้ลำโพงกลางแจ้งนะครับอันนี้กลางแจ้งแน่นอนนะครับผมนี่ครับเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้เลยก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะก็ชุดนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะติดตามชมได้เลยเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะตู้ชุดประหยัดจะมาแล้วนะครับในหมื่นกว่าบาทนะเป็นสิบห้านิ้วนะสองคูณสองหมื่นกว่าบาทแล้วก็ อ่าแล้วก็สี่คูณสี่ สองหมื่นกว่าบาทนะสำหรับสิบห้านิ้วนะครับติดตามชมนะพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะช่างต้องทาง YouTube นะแล้วก็ Facebook นะฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยแล้วก็สั่งซื้อนะจะ add ไลน์เบอร์โทรตามด้านล่างนี้หรือว่าจะสอบถามโทรเข้ามาโดยตรงก็ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ หรือจะทักเพจ Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์แคปหน้าจอมาให้ผมนะเดี๋ยวผมจัดให้สำหรับชุดนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทมารับได้หน้าร้านเลยนะครับผมวันนี้ก็ราเพียงเท่านี้ก็อีกหนึ่งชุดนะฮะบางทีลูกค้าบอกห่างหายไปไม่ค่อยลงคลิปเลยก็ทำงานเก่าก็ยังไม่ค่อยจะทันแล้วครับก็งานใหม่ก็ ทยอยอัปเดตแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามและเป็น เอฟ ซี นะครับผมมีราคาโปรโมชั่นแน่นอนนะโทรเข้ามาสอบถามนะวันนี้ราเพียงเท่านี้นะครับกับชุด สี่คูณสี่ นะครับเบสสิบแปดนิ้ว สามหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ลอยไกลนะครับ นุ่มลึกลอยครับผม เนี่ยร้านเราอยู่ติดสี่แยกไฟแดงวัดวังตะกูนะขาเข้าเมืองนครปฐมนะอยู่ถนนมาลัยแมนนะกิโลเมตรที่สี่เท่านั้นนะฮะนี่ตุกถึงสูงนั่นมหาลัยราชภัฏนครปฐมนะวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้กับจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะอยู่สี่แยกไฟแดงวังตะกูนะมาไม่ถูกนะโทรเข้ามาสอบถามได้นะวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ